สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เอาเลขเด่นล่าง 16 ชุดมาให้เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ชุดเต็มค่ะ ล่างโดยเฉพาะเด้อพี่น้องเด้อ เด่นล่างชุดล่าง 16 ชุดล่าง นี่ค่ะ 16 ชุดล่างเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดประจำวันที่ 1 เดือน 4 ปี 64 เด้อพี่น้องเด้อ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ตามสูตรสิออกมานี่ก็ได้ 16 ชุดค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ 16 ชุดล่างตรงๆ บ่ต้องกลับค่ะพี่น้องค่ะ 16 ชุดเอามาให้แล้วพี่น้องอาจสิว่า โอ้ย ยายวันเลขหลายโพด เลขเยอะ ทุนน้อย บ่เป็นหยังค่ะ มันหลายกะ เดี๋ยวสิหาตัวดับมาตัดให้นะพี่น้องเนาะ สำหรับเลขดับล่างกะสิมี นี่ค่ะพี่น้องค่ะ งวดวันที่ 1 เมษา ปี 64 สำหรับเลขดับล่างได้สูตรแรกค่ะพี่น้องค่ะ ดับล่างสูตรแรกได้ 4 กับ 8 สูตรที่ 2 ได้ 4 กับ 3 ชน 4 นะพี่น้องเนาะ แต่ว่าสองสูตรนี่เข้าดีค่ะพี่น้องค่ะ เฮาก็ได้เลขดับมาเลข 4 เลข 8 กับเลข 3 เนาะพี่น้องเนาะ พอได้เลขดับมาแล้ว เฮาก็ นี่ค่ะ มาตัดออก ดับ 4 เฮาก็ตัด 24 34 54 94 ออกไปเลยค่ะพี่น้องค่ะ ล่างนะ สำหรับเลขล่างเนาะค่ะ ดับ 3 ก็ตัด 35 34 33 32 23 34 แล้วก็ 93 ออกไปค่ะพี่น้อง เพื่อนๆ จ๋า แล้วก็สิยังอยู่ห้าโตเด้อพี่น้องเด้อ นี่เด้อ ห้าโต ห้าชุดค่ะ ยัง 25 52 92 แล้วก็ 59 แล้วก็ 55 มันชัดบ่ล่ะพี่น้อง เพื่อนๆ จ๋า นี่ค่ะ ชุดเต็ม อันนี้เป็นชุดเต็มนะคะพี่น้องเด้อ ชุดเต็ม 16 ชุดล่างเต็ม ว่ามันเยอะ ว่ามันหลาย ตัดให้เหลือห้าหางห้าตัวเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิตัดให้ใหม่ค่ะพี่น้องค่ะ ขีดให้ใหม่ นี่จ้าพี่น้องจ้า เลขที่ขีดออกนั่นคือเลขตัวดับเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ขีดออก อันนี้ตัวเด่น เหลืออยู่ห้าตัว เอานี้นะคะพี่น้อง เบิ่งตรงไหนนี่ค่ะ วงกลมสีแดงๆ ไว้ให้นี่ค่ะ เป็นเลขที่เหลือจากตัดดับออกไปแล้ว เหลือ 25 22 52 92 แล้วก็ 22 22 นี่มันออกไปแล้ว บางงวดที่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ก็ตัดออกไปก็ได้ หรือสิซื้อนำก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ มันก็บ่แน่เนาะ เลขออกแล้วออกอีกก็ได้ค่ะ 25 22 55 52 แล้วก็ 92 นี่นะคะ เลขเด่น เลขเด็ดล่างงวดประจำวันที่ 1 เดือน 4 ปี 64 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เสียงกะแหบพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้เด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้ในจะหาสูตรแม่นๆ สูตรเด็ดๆ มาฝากมาต้อนเพื่อนๆ อีกคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์นำแน่เด้อจ้า ขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้องวดนี้